ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องส่องเลข Channel ครับ มาติดตามลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2565 ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาดูกันครับแนวทางจากจารย์บอสสายมูนะครับ ซึ่งสำหรับแนวทางนี้นะครับเป็นเรื่องของธูปเลขลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2565 นะครับ โดยจารย์บอสสายมูทำพิธีบูชาโชคนะครับ ขอโชคลาภโดยที่จุดธูปนะครับ เป็นธูปเลข 3 ตัว ซึ่งก็ปรากฏเลขออกมานะครับ ซึ่งจะบอกได้ว่า ธูปเลขจากจารย์บอสสายมูที่ทำพิธีบูชาโชคเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าเข้าบ่อยพอสมควรนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา สำหรับแนวทางนะครับที่จารย์บอสให้มานะครับธูปเลขที่ทำพิธีขอโชคนะครับ ออกมา 3 ตัวดังนี้ครับ สำหรับธูปเลขลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2565 พิธีขอโชคลาภจากจารย์บอสสายมูได้แก่ 419 ย้ำ 419 ทีนี้นะครับจารย์บอสบอกว่า 6 กับ 9 เนี่ยตัวเดียวกัน 9 เท่ากับ 6 6 เท่ากับ 9 ฉะนั้นนะครับ ก็จะมีเลขทั้งหมด 2 ชุดดังนี้นะครับ ชุดแรกจะเป็น 419 จับคู่ก็จะเป็น 14 19 49 ย้ำ 419 14 19 49 และอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 416 จับคู่ 14 16 46 ย้ำ 416 14 16 46 นี่คือแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2565 เป็นพิธีบูชาโชคเลขธูป 3 ตัวจากสำนักจารย์บอสสายมูครับคุณผู้ชม สำหรับการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2565 ก็มีเช่นเคยเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปคุณผู้ชมก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆอีกหลายๆสำนัก สวัสดีครับ